โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้พี่สิบก็จะมาทำการสรุปอัปเดตใหม่ใน map Anime Crusaders นะครับผมซึ่งเป็นอัปเดตคริสต์มาส Part 2นะครับผมได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูกันเลยนะครับซึ่งในส่วนของตัว update log นะครับเขาจะมีบอกว่าเป็น new ในส่วนของตัว Portal Event นะครับก็คือจะเป็น Portal ใหม่แล้วก็จะเป็น Event ใหม่ซึ่งพี่สิบคิดว่าน่าจะเป็น Portal ของตัวไคโดหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนื่องจากว่าพี่สิบยังไม่ได้ไคโดนะครับ แต่ว่าตัวละครที่มาใหม่นะครับผมมันจะมีเป็นตัวละครระดับ Crusader หนึ่งตัวนะครับผมนั่นก็คือ Sun God vs Dragon นั่นเองนะครับผมหรือว่าลูฟี่นิกะนะครับผมปะทะกับไคโดนะครับผมตัวละครนะครับผมก็จะมีเป็นตัวชินนะครับผมชินซึ่งเป็นตัวละคร Secret ในตู้ banner นะครับผมเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูว่าเป็นตัวไหนนะครับแล้วก็อยู่ตรงไหนนะผู้ผิดแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัวไคโดครับผมไคโดจะมีเป็นกรอบด้วยหูเท่นะตัวอื่นเป็นแค่ไอคอนธรรมดาแบบนี้ครับแต่ว่าไคโดมีเป็นกรอบแบบนี้เลยนะครับมีเป็น Sun God ครับผมหรือว่าลูฟี่นิกะนะครับผมมีเป็น Chaos Mage นะครับผมหรือว่า Dark Mage นั่นเองนะครับผมมีเป็นฟรีเรนนะครับผมมีเรียนะครับแล้วก็มีเป็นลูกี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัว มันชื่ออะไรนะพี่สิบก็ลืมแล้วนะครับผมไอเฮียเซเนี่ยพี่สิบลืมชื่อมันละ เป็นตัวละครตัวนี้ครับ ซึ่ง2ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่อยู่ใน Battle Pass นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเป็นอยู่ในตู้ เป็นตู้อีเวนต์นะครับผม3ตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Secret นะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้จะเป็นตู้ gem นะครับทั่วไป แล้วก็จะมีในส่วนของตัว skin นะครับผมระดับ Secret 2 skin นะครับเป็น skin ของคาตาคุริกับ skin ของเดนจินะครับแล้วก็ skin ระดับ Mythic นะครับผมอยู่ทั้งหมด3 skin มี skin ของไอดอลนะครับผม skin ของเซเบอร์และก็ skin ของมากิมะนะครับ แล้วก็จะเป็น skin ระดับLegend นะครับผมทั้งหมด2 skin ครับจะมีเป็นในส่วนของตัวซงจินวูนะครับผมแล้วก็หนวดขาวขออภัยครับผมหนวดดำนะครับ แล้วก็จะเป็น skin ระดับ rare นะครับผม1 skin นะครับผมก็คืออิจิโกะแล้วก็ epic 2 skin นะครับเป็นสปีดวากอนคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็ฟิเซอร์นั่นเองนะครับผมที่เหลือจะเป็นพวกของ EVO แล้วก็จะเป็น gameplay ต่างๆนะครับผม จะมีโค้ดด้วยกันทั้งหมดมาใหม่อยู่ที่5โค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบพาไปใส่ก่อนโค้ดก่อนเลยวิธีการใส่โค้ดนะครับให้ทุกคน warp มาตรงนี้มันจะมีคำว่าโค้ดอยู่ครับผมกระโดดย่องมาตรงนี้ครับแล้วก็กดใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดที่1นะครับผมจะใส่ได้ตอนเลเวล10นะครับได้อะไรพี่สิบจำไม่ได้แล้วใส่ไปในตอน stream นะครับผมนี่ชื่อว่า Sun God vs Dragon นะครับผมโค้ดนี้นะใส่ไปได้เลยโค้ดที่2นะครับผมจะชื่อว่า Update It Here นะครับโค้ดนี้จะใส่ได้ตั้งแต่เลเวล5ขึ้นไปนะครับผม โค้ดที่ 3 โค้ดนี้นะครับจะจำกัดอยู่ที่เลเวล 40 นะครับผมชื่อว่าSuper Holiday Code นั่นเองนะครับ โค้ดต่อมาครับผมโค้ดที่ 4 ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมสามารถใส่ได้เลเวล 20 นะครับผม Happy New Year นะครับผมแล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับโค้ดที่ 5 นะครับผมใส่ได้เลเวล 5 Free RRS นะครับผมหรือว่า Free Reload นั่นเองอย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวพี่สิบพาไปในส่วนของตัวโซน summon ก่อนละกันนะครับผมสำหรับโซน summon นะครับอ่ะจะมีเป็นตู้หลักครับผมก็คือตู้ special นะปัจจุบันนี้นะครับ จะมีเป็นตัวละครระดับ mythic ครับต้องใช้เพชรในการสุ่มนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของตัวละครSun God หรือว่าลูฟี่นิกะนั่นเองนะครับผมที่เหลือก็เป็นตู้ธรรมดานะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะที่แบบเพิ่งเริ่มมากลับมาเล่นนะครับผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับพี่สิบแนะนำให้สุ่มเป็น Power หรือไม่ก็เดนจินะครับผม2ตัวนี้เอามาเล่นก่อนได้เลยนะครับผม2ตัวนี้นะแต่ว่าตัวละครตัวนี้ EVO อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับต้องใช้เวลาในการหาของ EVO ค่อนข้างยากครับ ก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับผมทุกคนแต่ว่าตัวละครในตู้ที่เก่งๆก็มีแค่2ตัวนี้แหละครับที่สามารถเอามาเล่นได้ตัวนี้มันเป็นตัวละคร ดูโอเหมือนกันครับซึ่งมัน EVO ยาก ขั้นกว่านะครับผมแนะนำให้เอา2ตัวนี้มานะครับ เรามาดูในส่วนของตู้ที่2กันบ้างดีกว่าครับผมที่เป็นอัปเดตนี้ครับผมนั่นก็คือคริสต์มาส2นะครับตัวละครจะมีด้วยกันทั้งหมด4ตัวนะครับผมจะเป็นตัว mythic 3ตัวนะครับนี่ mythic 3ตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวละครลับนะครับผมมีโอกาสออก1ในหมื่นนะครับมีการันตีให้นั่นเองนะครับทุกคนก็คือในส่วนของตัวชินใช่ไหมมันชื่อว่าอะไรนะพี่ดิบก็ลืมชื่ออีกแล้วอับดุล อะไรสักอย่างอะ <laughs> เรียกเขาอับดุลเฉยเลยเรียกเขาเสียชื่อเลยครับผมขออนุญาตทำการสุ่มนิดนึงนะครับผม โอเคได้เป็นอะไรหรือเปล่าครับได้แต่ skin นะครับไม่ได้อะไรเลย อ่ะแล้วก็ ที่เหลือก็มันจะมีอีก1ตัวใช่ไหมก็คือเราจะต้องไปลงตรงนี้ครับนั่นก็คือไคโดให้ทุกคนไปเล่นในส่วนของตัว New Year Event นะครับจะมีโอกาสได้ไคโดอยู่ที่ 0.5% นะครับทุกคน มันจะบอกไหมอ่ะ มันไม่บอกมันต้องเข้าเกมไปก่อนครับผมมันถึงจะเห็นครับแล้วก็มีการันตีครับซึ่งเวลาเราลงไอตัว New Year Event ตัวนี้ครับมันจะได้ซองจดหมายเพิ่มขึ้นมาซองจดหมายทำอะไรได้ครับนี่ครับพอสะสมซองจดหมายครบ50ซองครับกดใช้มันน่าจะได้เป็นประตู portal ไคโดแล้วก็เอาไปลงแล้วก็เราจะได้ไคโดนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวเกมนี้ครับอัปเดตนี้มันจะมีโหมดอีเวนต์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโหมดนะครับไม่ใช่อีเวนต์หรอกเป็นโหมดที่เอาไว้ทำของ EVO ตัวละครนะครับผมนั่นก็คือโหมด Legend Stage นั่นเองนะครับเป็นด่านซามูไรนั่นเองครับผมเกาะซามูไรนะก็จะมีเป็นซามูไร1ซามูไร2ซามูไร3นะครับมันจะได้เป็นในส่วนของตัวลูกแก้วตัวเนี้ยแต่ละสีใช่ไหม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวครับมันก็จะใช้ EVO ไม่เหมือนกันเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะครับผมว่ามันใช้อะไร EVO กันบ้างนะครับแต่ละตัวนะแต่พี่สิบก็ยังมีไม่ครบทุกตัวนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูตัวละคร2ตัวก่อนแล้วกันนะครับผมที่มีก็จะมีเป็น Dark Mage ครับ Dark Mage ของ EVO ก็จะใช้เป็นลูกแก้วสีแดงนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของตัว spear Darkness นะครับผมซึ่ง spear นี้สามารถหาจากไหนเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูครับจริงๆเราเลยมาแล้วแหละไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวพาย้อนกลับไปดูนะครับตัวฟรีเลนนะครับผมจะใช้เป็นลูกแก้วสีอะไรไม่รู้สีเขียวหรือสีเหลืองอ่ะเดี๋ยวหาว่าตาบอดสีนี่ครับแล้วก็จะใช้เป็นในส่วนของตัว Ancient Elf Staff นั่นเองนะครับผมไออุปกรณ์ตรงนี้หาจากไหนได้นะครับให้ย้อนกลับไปที่ตรงอีเวนต์เมื่อสักครู่นี้นะครับทุกคนที่เป็นตัวคริสต์มาสอีเวนต์นะครับ ไม่ใช่คริสต์มาสอีเวนต์อันนี้สิ มันจะเป็น New Year Event ครับผมเป็นกิจกรรมปีใหม่นะครับแล้วก็ให้กดไปที่ร้านค้าหรือว่า shop ได้เลยนะครับทุกคน กดเข้ามาครับ shop นี่ไหมเราจะต้องไปฟาร์มแต้มนี้ครับเป็นเหรียญ เหรียญ coin นะครับผม Holiday Token นะครับเอามาแลกพวกของ EVO ต่างๆนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นของ EVO แต่ละตัวนะครับนี่ครับของ EVO Dark Mage ของ EVO Frieren นะครับผมอันนี้ก็ของแต่ละตัวก็ใครสุ่มได้ตัวไหนก็มาแลกของชิ้นนั้นแล้วเอาไป EVO กันได้เลยนะครับผม สำหรับวิธีการเล่นอีเวนต์นะครับในอัปเดตนี้ครับเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะครับผมทุกคนว่าเล่นยังไงนะครับ เอาละครับแล้วพี่สิบก็เข้ามาในด่านอีเวนต์ Holiday เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าอีเวนต์ปีใหม่นะครับ <coughs> ซึ่งวิธีการเล่นนะครับให้เราทำการป้องกันฐานนะครับผมใครที่มีตัวละครเยอะๆหรือว่ามีดีโอนะครับก็สามารถเอาดีโอมาวางกันหน้าฐานได้เลยนะครับทุกคน โดยโหมดนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 35 wave เสียงพี่สิบหายก็ขออภัยด้วยครับผมพอดีลากยาวตั้งแต่ theforge มาจนถึง Crusader ครับมันอัพติดต่อกันเลยนะพี่สิบไม่ได้พักเลยนะครับผมก็ให้ทำการเลือกการ์ดครับอีเวนต์นี้จะเล่นแบบเดียวกันกับอีเวนต์ของตัว ฟักทองครับที่เป็นฮาโลวีนเลยครับทุกคนแต่ว่าด่านมันจะสั้นกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวละครที่มีผลนะครับผมก็คือมันจะเป็นตัวละครที่สุ่มได้จากตู้ summon event 3-4 ตัวครับก็จะมีเป็นตัวชินที่เป็นตัวละครลับ มีเป็น Dark Mage นะครับผมมีเป็นฟรีเลนนะครับผมแล้วก็มีเป็นลิเลียอีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าตัวละคร1ตัวครับ เราเอามาเล่นมันจะบวก 20% ครับอย่างพี่สิบเอา Dark Mage ฟรีเลนใช่ไหมแล้วก็บีลูฟี่อีกตัวหนึ่งเป็น3ตัวครับ มันจะบวก 60% แต่ถ้าเรา EVO ด้วยพี่สิบคิดว่ามันน่าจะได้เพิ่มด้วยครับทุกคนก็กลายเป็นตัวละ40นะครับผมเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วหลักการคิดมันจะเป็นแบบนี้ครับของแบบนี้นะ แต่ว่า พี่สิบไม่แน่ใจว่า skin มันบวกเพิ่มหรือเปล่าซึ่งเขาเขียนว่า unit slash skin แต่พอพี่สิบใส่ skin คริสต์มาสมาให้ตัวสปีดวากอนครับ เขากลับไม่เพิ่มพี่สิบก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะบวกเพิ่มหรือเปล่านั่นเองนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ พี่สิบขออนุญาตทำการ ย้ายในส่วนของตัวรูรุตไปกันฐานนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันหลุด ไปกันหลังบ้านนิดนึงนะครับผมแล้วก็ขายกลับมาวางด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับผมวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยครับสามารถเล่นได้6คนซึ่งถ้าใครมีเพื่อนนะครับผมก็สามารถลงกับเพื่อนได้นะครับผม สำหรับใครที่ ไม่ได้มีตัวละครเก่งๆนะครับผมแนะนำให้เลือกการ์ดเป็นพวกการ์ดบวก damage บวกระยะลด cooldown แทนนะครับผมอย่างพี่สิบมีดีโอที่มันเป็น 0.1 ครับพี่สิบก็จะเลือกแต่การ์ดที่เป็น debuff เพื่อที่จะได้แต้มโทเค็นต่อรอบให้มันได้เยอะๆนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าตัวละครมันมีเกาะเยอะใช่ไหมเราก็เอาตัวละครอื่นๆแบบนี้ครับผมมาวางเพื่อที่จะตัดเกาะได้ครับอย่างพี่สิบ เลือกในส่วนของการ์ด shield ที่เป็น debuff มา6เกาะแต่มันจะได้แต้มในตัวนี้เพิ่มขึ้นครับพี่สิบก็จะต้องเอาตัวละครอื่นๆมาช่วยวางเพื่อตีลดเกาะนั่นเองนะครับผม ก็ทำการอัพดีโอไปได้เลยนะครับตัวละครที่เหมาะสำหรับการแบกที่สุดณปัจจุบันนะครับผมใครมี DO 0.1 ให้เอามาเล่นได้เลยนะครับ ส่วนใครไม่มีก็อาจจะลองปรับใช้ตามทีมดูแล้วกันนะเดี๋ยวพี่สิบจะมาสอนลง AFK Event อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมในส่วนนี้นะก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้พี่สิบลืมอัปเกรดตัวเงินครับ ก็เงินเลยเด้งน้อยนะครับทุกคนนี่วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้เลยแล้วพี่สิบรู้ได้ไงครับผมว่ามันมีโอกาสได้ตัว DO ตัวไคโดพี่ผิดไคโด 0.5% นะครับเรียกผิดเรียกถูกขออภัยด้วยจริงๆนะทุกคนคลิปนี้พอดีลากยาวตั้งแต่เมื่อคืนจริงๆครับไม่ได้พักผ่อนนี่ครับให้ทำการกดตัว State Info ครับหรือกดตัว C นะครับเห็นไหม มันจะมีโอกาสได้เนี่ยชัวร์ๆครับผม1อันแล้วก็มีโอกาสได้ไคโดเลยนะครับผม 0.5% นั่นเองนะครับแล้วก็ที่เห็นนี่มันจะเป็น quest ในการปลดล็อกตัวไคโดครับผมว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมไหนๆเราก็เปิดมาแล้วเดี๋ยวพี่ติ๋มทำการอธิบายไปเลยแล้วกันนะครับ โดย quest การ EVO ของไคโดครับมันจะมีทั้งหมด5 quest นะครับผม quest แรกให้ทำการกินตัวละครที่เป็น EVO Mythic 5 ตัวนะครับผมอยู่ตัวไหนก็ได้นะครับ quest ที่2นะครับให้เอาตัวละครไคโดกับลูฟี่มาเล่นนั่นเองนะครับผมซึ่งเอามาเล่นน่าจะเป็นด่านไหนก็ได้แหละ stage นะครับผมเคลียร์ stage ทั้งหมด30ด่านนะครับ แล้วก็ quest ที่3นะครับผมให้เล่น stage Samurai Hunt ก็คือโหมดนี้ครับที่พี่ติ๋บกำลังลงอีเวนต์อยู่ตอนนี้ครับทั้งหมด25รอบ quest ที่4นะครับให้เอาตัวละครระดับ mythic 25ตัวให้กินนะครับผมให้ไคโดกินนั่นเองนะครับแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับให้ไปเคลียร์ Legend Stage ทั้งหมด50รอบนั่นเองนะครับผม Legend Stage ก็คือโหมดเมื่อกี้ที่เราหาของ EVO ตัวละครแต่ละตัวแต่ละสีนะครับผมที่พี่ติ๋บพาไปดูก่อนหน้านี้เลยนะครับก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ติ๋บจะเล่นให้จบแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าของรางวัลที่พี่สิบได้นะครับ จะได้เป็นอะไรบ้างนะครับผมจะได้เป็นตัวละครไคโดเลยหรือเปล่านะครับ ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่สิบจะพาเพื่อนๆไปชม map แล้วกันนะครับผมว่ามันสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับผมอันนี้เป็น เกาะโอนิกาชิมะใช่ไหมเป็นเมืองวาโนคุนินะครับผมนี่ พี่สิบให้ดูนะครับผมเมืองที่เขาสร้างมานะครับ ค่อนข้างสวยเลยข้างนอกก็จะมีเป็นหุบเขามีเป็นน้ำตกนะครับ map ทำมาค่อนข้างใหญ่นะทุกคนแต่ว่าตัวเกมไม่ lag เลยนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือภาพนี่โหลดค้างช้าเรียบร้อยแล้วครับไม่เหลือครับทุกคนขออนุญาตทำการเลือกการ์ดนิดนึงครับ นี่ สิบพาไปดูเมืองใหม่แล้วกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้ รอบๆเกาะนะครับจะมีเป็นน้ำตกมีเป็นปราสาทนะครับผมโอดงโอเด้งต่างๆนะครับนี่ ค่อนข้างสวยงามเลยนะ คือตั้งแต่อัปเดต DO มาครับผมอัปเดตคริสต์มาสมาพี่สิบสังเกตได้เลยครับผมว่า map เขาทำค่อนข้างสวยจริงครับ map กว้าง map สวยแล้วก็ไม่ lag เลยครับทุกคนนี่ ถือว่าโอเคเลยครับผมรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับมีต้นพงต้นไผ่นะครับผมนี่เขาใส่มารายละเอียดค่อนข้างสวยงามเลยนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนเล่นจบเลยนะครับ โอเคครับและตอนนี้พี่สิบก็เดินทางมาถึง wave ที่34เข้าสู่ wave สุดท้าย wave ที่35แล้วนะครับผมโดยโหมดนี้นะครับมันจะไม่มีบอสนะทุกคนบอสมันจะอยู่ wave ที่30นะครับหลังจากพ้น wave 30เรียบร้อยแล้วเราก็แค่เคลียร์มอนให้ผ่าน เพียงเท่านี้เราก็สามารถจบด่านได้เลยนั่นเองนะครับผมที่สำคัญคือถ้าหากเลือกเกาะมาครับจะต้องคอยเคลียร์เกาะให้ทันนะครับไม่งั้นตีไม่เข้าพอโกะหมดเกาะหมด <laughs> เกาะหมดแล้วก็สบายแล้วครับนี่ครับก็จะได้เป็นอาหาร XP แล้วก็เป็นตั๋วครับผมการันตีพอครบ50รอบเราก็จะได้ตัวละครไคโดเลยนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่สิบด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายยาฮู